พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก๊ปครับผม
อ่าพี่แกปทำหน้าที่อะไรคะเนี่ย
เป็นตากล้องครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คือพี่แกปทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังวางเฟรม แล้วก็รอนักแสดงกับจัดฉากจัดแสงอะไรอย่างงี้ operate เพื่อได้เฟรมตามที่เราต้องการ ดูต้องดูตามซีนว่าอันนี้ซีนกลางวันซีนกลางคืนเราก็ต้องจัดคืนถ้าอย่างเนี้ยเขากำลังเล่าเป็นกลางคืนเราก็ต้องมีการบล็อกแสงปิดแสงเซต
เห็นมีผ้าปิดด้วยข้างนอก
ใช่ใช่ทำทำให้ตอนเนี้ยเป็นกลางคืน
และตอนนี้นะคะพี่ๆทีมงานเนี่ยก็ได้มีการเซตฉากค่ะโดยการคลุมผ้าภายนอกที่หน้าต่างนะคะเป็นการป้องกันแสงจากภายนอกส่วนภายในเนี่ยก็มีการเซตไฟค่ะโดยจะทำให้ฉากนี้ค่ะเป็นฉากกลางคืนค่ะหรือว่าเรียกว่าเป็นกลางคืนหลอกๆนั่นเองค่ะ ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตอมครับ
ค่ะหนูอยากรู้ว่าอันนี้เป็นการเซตฉากกลางคืนถูกไหมคะใช้เทคนิคอะไรในการเซตฉากกลางคืนคะ
ก็มีไฟหยอดแต่ละจุดที่นางเอกนั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าฉากนี้มันไม่ต้องการความสว่างมากแล้วก็จะหยอดเป็นจุดๆใช่
อืม
และข้างนอกเราก็หลอกเป็นแสงจันทร์นั้น
แล้วที่เห็นจะมีไฟค่ะแล้วก็มีแผ่นใสๆบังอยู่อะค่ะอันนั้นใช้เพื่ออะไรคะ
ครับ ก็เพื่อ drop แสงกรองแสงลงแล้วก็ให้ความนุ่มมันก็มีการสร้าง rim light สร้างเหมือนกับว่าสร้างให้มันเป็นอีกหนึ่งมิติให้ให้ให้ไม่แบนก็โดยมีการ light แสงที่ที่ข้างหลัง backlight อะไรเงี้ยแล้วก็มีไฟ fill หน้า
นี่ก็คือเทคนิคในการใช้กลางวันกลายเป็นกลางคืนนะคะของพวกพี่ๆค่ะ
และบทพ่อผู้แฝงด้วยความตลกขบขันอยู่ภายใต้ใบหน้าที่สุขุมนุ่มลึกจะมีใครทำได้ดีไปกว่านักพากย์เสียงผู้โด่งดังท่านนี้
จำเลยเป็นใครกันล่ะ
หรือ
โชคเข้าข้างเธอพอตเตอร์ แต่โดนตบแล้วน้ำเต้าหู้กระจายเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับบุคคลที่ทำให้การแสดงบทพ่อเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมาค่ะซึ่งมีดาราระดับนางเอกมากหน้าหลายตานะคะเรียงแถวกันเข้ามาเป็นลูกสาวของคุณอาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูนิว
แสดงหนังเป็นบทพ่อเนี่ยเยอะมากหลายเรื่องเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการแสดงบทแบบนี้
อายุปูนนี้แล้วเนาะเล่นเป็นพี่นี่คงไม่ได้อะนะ ก็เล่นเป็นพ่อก็สนุกดีครับละครก็อย่างหนึ่งหนังก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีบทบาทเป็นพ่อที่ดุบ้างเป็นพ่อที่ตลกบ้างหรือเอ่อเป็นครูนะฮะอย่างฮอร์โมนก็เป็นครูนิพนธ์
ค่ะ อืมค่ะหนูดูอยู่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่าฮะในรถไฟฟ้าก็เป็นพ่อเหมยเหมยลี่นะที่เป็นที่รู้จักกันนะฮะแล้วก็มาเป็นพ่อเอ่อน้องพีค
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วบทบาทของในเรื่องนี้อะค่ะคุณอาเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอชื่นชมคนเขียนบท
ค่ะ
เขาเขียนบทมาได้ดีฮะเป็นหนังผีแต่ว่าก็ มีสาระแล้วก็มีความฮาอยู่ในตัว โดยเฉพาะพ่อกับลูกเนี่ย จะมีความน่ารักมีเสน่ห์อยู่ตรงที่ว่าเราก็จะเรียกลูกว่าคุณจ้า
ค่ะ
ลูกก็เรียกเราว่าคุณป้าง อย่างลูกไม่พอใจลูก เอ๊ะทำไมพ่อจะต้องพูดอย่างนี้ คุณป้างอะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็บอกก็คุณจ้าดื้อนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ มีวิธีการสอนลูกยังไงบ้างคะใน character แบบนี้กับกับที่เล่นกับพี่พีกอะค่ะ
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นการสอนลูกอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความรัก
อืม
เรื่องการทำงานเลี้ยงลูกแบบเป็นเพื่อน
อืม
อ่าฮะเพียงแต่ว่าตัวพ่อเนี่ยอาจจะมีความรักลูกแต่ไม่ค่อยได้แสดงออกมากมายนัก อยากให้ครอบครัวสมัยนี้เป็นแบบครอบครัวคุณป้างกับคุณจ้าง เพราะว่าคุณป้างกับคุณจ้าเนี่ยจะมีความสนิทสนมกัน
อืมค่ะ
ในระดับหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับเราเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
มีอะไรเนี่ยก็คือคุณจ้าก็จะบอกคุณป้าง คุณป้างก็จะบอกคุณจ้า เพียงแต่มีอยู่อย่างเดียวแค่นั้นเองที่ ความเป็นพ่อไม่อยากให้ลูกห่วงก็คือเรื่องของการเจ็บป่วย อยากให้ดูอยากให้ดู แล้วก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเป็นเป็นบทเรียนได้สำหรับหลาย ๆ ครอบครัวนะครับ ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของลูก เป็นหน้าที่การงานของลูก เรื่องความผิดหวังของลูก เรื่องความรักของลูก
ค่ะ
งั้นคุณป้างเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้
อืม บทวันนี้ค่ะคือมีการแสดงอะไรบ้างคะ
จะมีเกี่ยวกับ เรื่องราวของ ลูกสาวก็คือเป็นห่วงผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มาเช่าอยู่ในบ้าน
อืม
ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือตัวพระเอก พ่อเองก็รู้อยู่ละว่าลูกตัวเองอ่ะอืม
ชอบแน่ๆ
อ่าอะไรประมาณนั้น
อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีคุณตีเข้ามา ซึ่งคุณตีเนี่ยเขาแอบมาชอบลูกสาวเราอยู่ ก็เป็น part ที่สนุกแบบกุ๊กกิ๊ก แล้วก็ต้องมาสอนลูกด้วย บอกลูกว่าลูกถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ย ให้รู้ไว้อย่างนะ
ค่ะ
คุณป้างเนี่ยมีหู คือหูเนี่ยมันมีไว้รับฟัง
อืม
แล้วหูคุณป้างเนี่ยจะมีไว้คอยรับฟังปัญหาจากคุณจ้าตลอดเวลาเสมอ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรก็แวะมาหาหูคุณป้างได้นะ
โหค่ะ โหเป็นคำเป็นคำสอนที่ดีมากๆเลยนะคะ
ประมาณนั้น ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหูอ่ะ
หูเนี่ยมันมีไว้คอยรับฟัง แล้วหูของคุณป้าง ก็มีไว้คอยรับฟังทุกปัญหาของคุณจ้าเสมอ เมื่อไหร่ที่คุณจ้าอยากจะบอก อยากจะระบาย หรืออยากจะปรึกษาอะไร ขอให้คุณจ้า แวะมาหาหูคุณป้าง ได้เสมอ
เออมีโอกาสเจออวอครั้งแรกค่ะก็
อืม
คืออวอเป็นนักแสดงที่แบบ เหมือนประสบการณ์สูงมากอยู่แล้วแล้วเวลาเข้าฉากกับอาก็สนุกค่ะเพราะว่า
อืม
อ่ะอย่างมีบางซีนอย่างเงี้ยค่ะเป็นซีนแบบซึ้งระหว่างพ่อกับลูก เราก็ไม่ได้คิดมาก่อนอยู่แล้วแหละว่าแบบซีนนี้เราจะต้อง ร้องไห้แค่ไหนนู่นนี่นั่นนู่นก็ไม่ได้คิดแต่พอเล่นกันไปคำพูดมันก็
อ่า โดนใจ
ไม่ได้เป็นคำพูดที่แบบ ไปบิวให้ดราม่าแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่แบบเหมือน เหมือนเหมือนมาโดนใจกระทบความรู้สึกของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วพอเล่นไปมันก็แบบน้ำตาแตกไปเองอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะปล่อยไปเต็มที่
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วเราก็ได้เติมบทไปตามที่เรา feel เราไปใช่ไหม
ใช่ แต่ใช่แต่คนเติมบทส่วนใหญ่น่าจะเป็นอวอร์ <laughs> อวอร์ชอบแบบ
เออ
มีแบบว่าประโยคอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่อย่างเรื่องนี้สุดท้ายแล้ว
อืม
เราเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ยิ่งรู้จักตัวละครที่เราเล่นไปมากขึ้นมันก็จะมีแบบคือเวลาเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
คุ้นชิน
เราก็ ใช่แล้วก็อินแล้วเราก็เป็นตัวตัวนั้นไป่แล้ว
ใช มันก็จะมีแบบท่าทางอะไรที่แบบทำออกมาโดยที่เราไม่ได้คิดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะได้อยู่กับผู้กองอัดค่ะ
เออเออไม่มีหมวกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่ติแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับเอ่อผมตีวิวิทย์นะครับเอ่อสำหรับเรื่องนี้ก็รับบทชื่ออัด
อืมค่ะ
ครับเป็นเอ่อเป็นตำรวจเป็นเพื่อนของนางเอกซึ่งเหมือนแบบโตมาด้วยกันก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆหลายคนแต่ว่าคือตัวอัดเนี่ย ชอบชอบนางเอกมาตั้งนานแล้วแต่
แอบรักเพื่อน
แต่ว่าก็คือแบบ เราก็ไม่สามารถพูดได้เพราะว่ากลัวว่าจะเสียความเป็นเพื่อนไปแต่เหมือนกับพี่ผู้กำกับ
ค่ะค่ะ
อุ๋ยก็บอกว่า
ค่ะ
ให้ผมเนี่ยต้องไปดูแบบพวกหนังเกาหลีเขาบอกว่าคล้ายๆแบบว่าเป็นแนวแบบ พระรองเกาหลี
โอป้า โอป้าต้องแบบปกป้องนางเอก
แล้วบอกให้ อ่าอ่าให้ดู character ประมาณอย่างนั้นให้ให้
ถึงเธอจะไม่รักเราแต่เราก็รักเธออะไรอย่างเงี้ย
อ่าคล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นแบบหล่อๆหน่อยนี่เดี๋ยวขอตรวจของกลางมีอะไรนะ
แต่ว่าคิดว่าต้องโดนคดีหนึ่งค่ะ
อะไรครับ
สวยเกินไปค่ะ
ขอบคุณนะครับไปไปแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
คุณผู้ชมคะ สถานที่ถ่ายทำหลักของละครเรื่องนี้มีที่มาที่ไปค่ะ โลเคชั่นซึ่งใช้เป็นบ้านพักของจ้านางเอกในเรื่อง เคยเป็นบ้านของนางเอกหรือพระเอกคนอื่น จากละครเรื่องอื่น มาแล้วนับร้อยๆเรื่อง บ้านแสงสูงที่คลอง สิบสอง ปทุมธานี
คุณผู้ชมคะเจ้าของบ้านที่แท้จริงไม่ใช่พ่อของพีคนะคะไม่ใช่พ่อของนางเอกแต่นี่ค่ะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเจ้าของบ้านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
อ๋อคุณกุ๊กไก่สำหรับบ้านนี้ทำไมชื่อแสงสูงคะ
ค่ะ อ๋อจริงๆมันมันมันย้อนกลับไปจริงๆมันเส้งสูงอะค่ะภาษาจีนใช่ก็จะเป็นโรงสีมาก่อน
อ๋อภาษาจีนอืม บ้านหลังนี้กี่ปีแล้วคะอายุเขา
ก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองอะค่ะร้อยกว่าปีแล้วอยู่
โอ้ เป็นบ้านไม้อย่างนี้เดิมๆเลยหรือเปล่าคะ
เป็นเดิมๆเลยอะค่ะจริงๆมันจะออกเป็นสีดำๆ
อ่าอ่า
แต่ว่าเรื่องมันจะมีละครเรื่องหนึ่งเรือนไม้สีเบจเขาขอเปลี่ยนเป็นสีเบจแต่ว่าพอมันขึ้นกล้องเนี่ยเราก็เริ่มเปลี่ยนสีนั้นมาตลอด
นานแล้ว อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญมีหนังมีละครหลายเรื่องที่มาใช้ location ที่นี่แล้วมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ ชัดๆอะนะคะคู่กรรมอ่าจะเป็นจะเป็นบ้านของนางเอกอะนะคะ
คู่กรรมเอ อโกโบริ ค่ะตอนนั้นเอ่อในเวอร์ชั่นของณเดชน์ใช่ไหมคะอืม
ณเดชน์ใช่ ล่าสุดก็จะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าบ้านเจ้าเรือนพี่ติ๊กก็อย่างเช่นปฏิวัติดา
อ๋อพี่ติ๊ก อ๋อ
เอาเอาที่ที่มันเห็น
เขาบอกเป็นร้อยเรื่องแล้วถึงเหรอคะถึงไหม
ถึงถึงแต่บางทีมันบางเรื่องเนี่ยก็นิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้ว่าถ่ายมากมายแต่ว่าก็มามาใช้บริการบ้านเราเพราะเรามีค่าใช้จ่ายในการในการรีโนเวทบ้านด้วยเราก็ต้องทำบ้านให้ดูดีให้สะอาดตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่า อ่า ค่ะมีการทาสีทับด้วย
ทาสีทุกปีค่ะใช่
ทุกปีก็ยังคงเป็นสีเบจสีอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เนื้อสี
เนื้อสีก็
ต้องเป็นเบอร์เป็นอะไรเขาไหม
ไปคัดเบอร์เบอร์เดิมให้เขาผสมมาให้
โอ้ยอย่างนี้ต้องจดไว้เลยเพราะเราทาทุกปีใช่ไหม
ต้องจดต้องทาทุกปีค่ะ
เออกองถ่ายเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้มาแค่คนสองคนหรอกมากันเป็นสิบโอ้ยหลายสิบเลยเกือบร้อยคนก็มี
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไหนจะเลือกอุปกรณ์เขาอีกกล้องเครื่องเนี้ยเรามีข้ออะไรนะข้อจำกัดข้อยกเว้นหรือข้อห้ามอะไรไหมคะ
อืม ค่ะ อ๋อส่วนใหญ่ก็เขาจะทราบกันอยู่แล้วเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องระระมัดระวังถ้าขึ้นไปบนบ้านเนี่ยอาจจะต้องใช้ล้อหรืออะไรบ้างส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์เรามีให้ทุกอย่างสามารถเข้าถ่ายได้เลย
เออ อ๋อ
ค่ะเราไม่ไม่ได้เป็นบ้านเปล่ายกเว้นอะไรของที่จะต้องเปลี่ยนทุกเรื่องอย่างเช่นม่านหรือพรมเนี่ยเราจะไม่มีไว้เพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยแต่โต๊ะเก้าอี้ตู้
จะเปลี่ยนเออ เออค่ะ
เรามีให้พร้อม
เราจัดตรงนี้สำหรับที่ถ่ายทำละครกับหนังใช่ไหมคะไม่มีใครอยู่จริงเหรอปกติอะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อแต่ก่อนก็อยู่
กุ๊กไก่อยู่
ใช่แล้วก็พอมีละครเข้ามาเนี่ยอยู่ไม่สะดวกเลยไปไปทำบ้านข้างๆเดินข้ามรั้วไปสิบเก้าก็ถึง
อืม อ๋อ เหรอโอ้โหบ้านที่ที่เยอะนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> เออ
เวลาเราเปิดละครดูมันก็จะมีมันจะเน้นหนักไปที่ คอมเมดี้ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่